สวัสดีครับก็พบกับช่อง Style Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ DarkZ นะ ก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่าหายไปไหนนะครับผมก็ติดสอบติดเรียนแล้วก็ทำงานต่างๆนะครับเพราะงานค้างเยอะ แล้วก็ใครที่รอคลิป LLY Leap ก็ตุนไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงสักทีเพราะว่าไม่มีเวลานะฮะ โอเคก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหรือหายไปนานมากๆนะฮะโอเคก็มาเริ่ม โปรโมทเซิร์ฟกันเลยกับเซิร์ฟ DarkZ นะครับผมโอเคสำหรับของเริ่มต้นก็จะเป็นนี่ขวานนะฮะแล้วก็ของตามเป็นเซต S นะครับผม ตั๋วฟาร์ม 20 ใบสามารถแลกเซต S บวกได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดขายของ นี่เป็นปืน QLB ครับผม60 วอ 80 วอ 100 วอ 120 นะครับผมนี่เป็นเซตฟาร์มนี่เซต S ที่เขาแจกนะฮะอันนี้เป็นเซตฟาร์ม S เซต S บวกอันนี้เป็นเซต Iron Man นะครับผม SS และนี่ก็เป็นเซตใหญ่สุดนะครับผม SS บวกนะฮะ ก็ยศดาววันละ 10 บาทนะครับผมถาวร 50 นะ นี่ก็จะเป็นกล่องนะครับผมกล่องเติม 3 กล่อง 5 บาท ไปต่อกันที่เชสนะฮะ โอเค เราจะมาสอนล็อกกล่องกันนะ การล็อกกล่องก็คือ เชดล็อกนะฮะ ล็อกกล่องเรียบร้อยมันก็จะกล่องเรียบ ต่อไปก็ spawn นะครับ คือมันมีคลิปที่ผมถ่ายไว้แล้วมันเสียนะผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปใหม่คลิปอาจจะไวกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่า ผมก็รู้อะไรต่างๆของเซิร์ฟนี้แล้วนะ ก็ทำให้ผมไม่นี่ก็ NLM นะครับผม โอเคเรียบร้อย มีคนอยู่คนนึงครับผมเซิร์ฟ
Come get some!
ฟาร์มให้ดูตัวนึงนะ นี่ครับก็จะได้เป็นเซตฟาร์มนะฮะ นี่ก็จะเป็นเลโก้นะครับผมก็ map bug นะครับผม NLM เลย เลโก้ก็จะ ประมาณนี้นะฮะ ก็เลโก้ทั่วไปนะครับผมที่ คนเขาลงกันใช่ โอเคไป คลิป ไป ที่ต่อไปเลยนะฮะ ก็ ช่วงนี้ก็จะมึนๆหน่อยนะฮะเพราะว่างานมันเยอะแล้วก็ แหละ <laughs> งานเยอะมากนะฮะก็ไปที่โซน PVP 2 นะครับ โซน PVP 2 ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับใหญ่พอสมควรนะเหมาะสำหรับนัวๆหลายๆคนเลย พอใช้ได้เลยนะฮะ สวยงามโอเค ไปที่ต่อไปกันเลย โอเคไปที่โซน PVP 1 นะครับ อ๋อโซน PVP 1 ก็จะเป็นตึกนะครับประมาณนี้เลย อ๋อ ใช้ได้นะฮะสำหรับตึก โอเค ของซื้อไม่ได้นะซื้อไม่ติด ไม่ต้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่อยากจะติดต่อ ให้ โปรโมทเซิร์ฟ หรือว่า ทำอะไรต่างๆก็สามารถติดต่อใน Facebook หลักมาได้เลยนะครับผม ไม่รับเป็นเงินนะครับผมโปรโมทฟรีแต่ขอรับเป็นของในเกมนะครับเพราะว่าทุกเซิร์ฟที่ผมทำการโปรโมทเล่นทุกเซิร์ฟแน่นอน 100% นะครับโอเคใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมช่อง Style Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ